วันนี้เรามาเปิดเส้นทางนะครับทางนี้มีผลผู้คนรักกันปันสุขนะครับวันนี้เรามีภาคีเจ็ดภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมเราทำเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับและก็ขยายผลวันนี้นครศรีธรรมราชเรามีพื้นที่แบบนี้มากมายเลยนะครับทุกเส้นทางนะครับที่มีพื้นที่ว่างเรามาช่วยกันเพื่อต้องการที่จะให้มีผักอยู่บริเวณสองข้างทางนะครับส่วนหนึ่งเราแบ่งปันส่วนหนึ่งมันก็เป็นประโยชน์นะครับใครผ่านไปผ่านมาสามารถที่จะเก็บ
สองร้อยยี่สิบ
กินแบ่งปันเอื้อเฟื้อได้นะครับวันนี้ผมดีใจมากเลยนะครับว่าเราสามารถที่จะมาดำเนินโครงการนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านโดยทั่วไปเขาก็ทำอยู่แล้วแต่วันนี้เพียงแต่เรามาเก็บให้เห็นเป็นภาพว่าวันนี้ทุกบ้านเขาทำกันอย่างจริงจังและก็ทำกันอย่างต่อเนื่องอยากให้น้องดิวนะครับช่วยช่วยคุยนะครับให้คนที่ดูว่าทำยังไงถึงมีถั่วน่ากินแบบนี้ถึงมีผักสวนครัวมากกว่าสามสิบชนิดน้องทำไงครับ
ค่ะก็คือสิ่งแรกเลยนะคะ เรากินอะไรก็ปลูกอย่างนั้นค่ะ ชอบอะไรก็ปลูกอย่างนั้นนะคะก็พยายามปลูกให้มากชนิดนะคะ อย่างน้อยก็คือเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนด้วยค่ะ แล้วก็ยังได้แบ่งปันให้กับเพื่อนบ้านข้างบ้านด้วยค่ะ
แล้วแล้วมีคนมาถามไหมว่าปลูกยังไงทำยังไงถึงสวยประมาณนี้
ค่ะมีมีคนมาถามค่ะ พอดีที่บ้านทำน้ำหมักเองด้วยค่ะ
โอ
ใช้น้ำหมั้กนะคะ น้ำหมัก
อืมครับ
ทำน้ำหมักเอง แล้วก็ใช้ฉีดพ่นค่ะ
แล้วมีการแบ่งปันไหม
มีการแบ่งปันค่ะน้ำหมัก
เมล็ดพันธุ์มี
มีเรียบร้อยค่ะ
โอเคนะครับนี่ถือเป็นครัวเรือนต้นแบบนะครับที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญท่านคาดหวังนะครับว่าทุกครัวเรือนต้องเป็นแบบนี้นะครับทางท่านรองครับท่านรองไปมาหลายที่แล้วท่านรองมีความรู้สึกยังไงครับตำบลสระแก้วครับ
ก็วันนี้ประทับใจมากนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมและก็มาแทนท่านผู้ว่าการจังหวัดในการเปิดกิจกรรมในวันนี้นะครับเพราะว่า พี่น้องเราชาวนครศรีธรรมราชโดยเฉพาะตำบลสระแก้วอำเภอ Dew Thasala หลายครอบครัวหลายครัวเรือนที่เขาปลูกผักกินเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีหลายพื้นที่แม้เขามีจะมีผลไม้เป็นหลักไม่ว่าเป็นทุเรียนเป็นมังคุดเป็นลองกองอะไรต่างๆมากมายแต่บริเวณบ้านเขาก็จะมีพืชผักนะครับที่ปลูกไว้กินเองอันนี้ต้องชื่นชมและก็ขอบคุณมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านกำนันตำบลสระแก้วซึ่งเป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนร่วมกับทีมงานของอบตโดยมีพัฒนาการอำเภอเป็นตัวตัวประสานแทนท่านผู้ว่าการจังหวัดแทนพัฒนาการจังหวัดคือว่าการเป็นการขับเคลื่อนที่ดีมากแล้ววันนี้มาตรวจเยี่ยมมาติดตามไม้กำลังใจนี่เห็นภาพบรรยากาศแล้ว ต้องชื่นชม ยอมรับว่าประทับใจมากๆแล้วก็จะได้นำไปขยายผลในพื้นที่อื่นนะครับซึ่งเขาก็เริ่มกันอยู่แล้วแต่เราก็ไปนำไปเห็น ให้เห็นผลเชิงประจักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นต้นแบบนะครับวันนี้ต้องชื่นชมและก็ขอบคุณนะครับ
ครับที่นี่เป็นตำบลเข้มแข็งนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนั้นโชคดีครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญท่านได้มาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับและวันนี้หลังจากที่ท่านกลับไปที่นี่เขาก็ยังทำกันเหมือนเดิมนะครับทำกันอย่างต่อเนื่องนะครับฉะนั้นทุกพื้นที่แบบนี้ต้องชื่นชมนะครับทีมงานของพัฒนาชุมชนอำเภอที่ชิเนนาครับเราจะขยายผลแบบนี้ไปที่หมู่บ้านไหนตำบลไหนอีกบ้างไหมครับ
เอาขยายผล
ค่ะก็ขยายผลไปทุกทุกตำบลเลยค่ะ ทุกตำบลเราจะมีการรณรงค์ในการปลูกผักนะคะขยายผลไปสู่โรงเรียนไปสู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ และก็บ้านผู้นำและก็ทุกครัวเรือนนะคะ เรามีการส่งเสริมในการปลูกผัก กับทุกทุกพื้นที่เลยค่ะ
ครับนี่ก็เป็นพันธสัญญานะครับว่าเราพร้อมใจที่จะขับเคลื่อนนะครับตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพท่านคาดหวังต้องการที่จะให้ทุกครัวเรือนนะครับได้มีผัก กินนะครับเป็นผักที่ปลอดภัยฉะนั้นวันนี้นครศรีธรรมราชเรามีการปลูกผักอย่างน้อยสามสิบชนิดทุกครัวเรือนครับ
นะ